แน็ก ชาลี ทำตามฝัน ประเดิมซิงเกิลแรกที่นั่นที่ไหน หนุ่มแน็ก ชาลี วางแผนลุยทำเพลงอย่างจริงจังเพื่อทำตามความฝันในการเป็นศิลปินนักร้องที่ประสบความสำเร็จ ประเดิมซิงเกิลแรกกับค่าย เค เอส Gang ในชื่อเพลง ที่นั่นที่ไหน ร้องกับน้องยีนปพิชยา ซึ่งมีผลงานที่ผ่านมานั่นก็คือเพลงหมั่นเคี้ยว featuring กับโฟมิกซ์และเพลงอากาศแปรปรวนค่ะ โดยหนุ่มแน็ก ชาลีเผยว่าการทำงานกับค่าย เค เอส Gang เริ่มจากได้รู้จักผู้ใหญ่ที่ค่ายเมื่อตอนที่ได้เล่น เอ็ม วี เพลง Move On ของพี่ปราโมทก็ได้พูดคุยกันเรื่องเพลงและชวนมาร้องเพลงกับที่ค่าย ซึ่งผมเองก็ชอบร้องเพลง มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ต มีความตั้งใจอยากจะทำเพลงอย่างจริงจังด้วย ก็เลยตอบตกลงร่วมงานกับทางค่ายครับ และผมเองก็มีแต่งเพลงเองไว้เยอะมาก มีหลายแนวตอนเด็กก็จะได้เล่นหนังสายดารามากกว่า แต่พอได้ลองมาสัมผัสการเล่นดนตรีก็รู้สึกชอบ เชื่อว่าคนที่ชอบเล่นดนตรีร้องเพลง ก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องเหมือนผม ที่ผ่านมาก็มีผลงานเพลงแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ คือยังไม่ได้ไปร้องเป็นจริงเป็นจังบนเวทีคอนเสิร์ต ตอนนี้ผมจะตั้งใจกับเรื่องงานเพลงให้มากที่สุดอีกอย่างพี่ๆที่ค่ายเขาก็ให้ความอิสระทางด้านดนตรี ด้านเพลงกับเราด้วย ก็เลยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ พี่ๆเขาใจดีมาก ให้กำลังใจดีมากครับ สำหรับเพลงที่นั่นที่ไหนก็ได้ร้องกับน้องยีนปพิชยา ก็สนุกดีครับ เป็นเพลงน่ารักน่ารักฟังสบายๆ เอ็ม วี ก็ถ่ายทำไปแล้วสนุกมาก ฝากติดตามด้วยครับงานนี้ใครเป็นแฟนของหนุ่มแน็ก ชาลีก็อย่าลืมไปติดตาม เอ็ม วี เพลงใหม่ล่าสุด จากยีนปพิชยาค่าย เค เอส Gang เพลงที่นั่นที่ไหน featuring แน็ก ชาลี สามารถดู เอ็ม วี ได้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ